นี่คือบรรยากาศหลังบ้าน หลังบ้านนะครับพี่น้องครับ สวยเปล่าหนาวหนาวหนาว ตึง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  ผักบุ้ง ซีลาว สวัสดีปลาดุก ปลาดุกเมื่อกี้มีประมาณสองหมื่นตัว ผักเสี้ยน ต้นมะละกอ ปลูกหลายคัก ฤดูกินต้นมะละกอช่วงนี้ นี่บักเขือ เออ ลืมเปิดไดน้ำ มะเขือมะเขือ เป็นพวงๆตะไคร้ปลูกเต็มบ้านเลย ขนาดต้นมันล้มเนี่ย มะเขือหายพวงโคตรดกเลย บอกได้คำเดียวว่าหนาวมาก ควันออกปาก หนาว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  ขนาดเจ็ดโมงแล้วแดดไม่ค่อยออกนะฮะ พาไปดูลูกมะละกอ ลูกมะละกอ ลูกมะละกอนี่ ช่วงนี้กินลูกมะละกอสุก กินกันจนเบื่อ ไหน สมาชิกเป็ด มีกี่ร้อยล้านตัว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้นมะม่วงก็มีนะ นี้เขาเรียกว่าการเกลียเป็ด คือการให้อาหารเป็ด สวัสดีหมอ สวัสดีชาวโลก เออเออเซเซ นี่เขาเรียกว่ายืนยังเซ ยับยับยับสู้ยับยับยับ ยับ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  ฮัลโหลเป็ดน้อย ฮัลโหลฮัลโหลชาวโลก อืม ฮัลโหลชาวโลก ฮัลโหลชาวโลก ตัว เป็ดน้อยจ๋า นั่นละ นี่เรียกว่าเป็ดกาบ เป็ดกาบ โอ้เป็ดกูไม่ร้อง หนาววะวะซุมหานี่ หนาวติบ่ร้องนี่ ฮะ ตอนเย็นมันก็ร้องดีกันแฮะ เออ เออ โอ้ยเป็ดกูเสียงไม่มีหนาวจิเอ้ยมายืนรอแถวนี้ฮะ ออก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 สมาชิกออก โอ้ย มาสมาชิกไหม เดี๋ยว